ถึงแล้ว
เอ๊
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ในที่สุดเราก็มาเหยียบพื้นดินแล้วนะคะ
ชิวชิวอะชิวชิวอะชิวอะ
ชิวชิวมาก
คุณลินกลับมาครบสามสิบสองแล้ว
ทำไมได้กระเพกทุกคนแล้วครบสอบสองเนี่ย
ถ่ายรูปจุกกับ กับพื้น
โอ้ยเดี๋ยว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 กลับจังหวัดไม่ได้
I'm not surprised, not everything lasts. I've broken my heart so many times I stopped keeping track.
ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ แต่เราจะไปเที่ยวที่บ้านฝนลินต่อนะคะ
เนี่ย อ่า
ใช่ค่ะ
ไปไปนั่นคือ
ติดตามชมตอนต่อไป
นั่นคือคุณพ่อฝนลินนะครับเสื้อฟ้าไกลๆนั่น
เราจะกินแหนมเนืองกันนะคะ
เฮ้ยขวัญจะคนจ่ายนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
Talk myself in, I talk myself out. I get all worked up, then I let myself down. I tried so very hard not to lose it. I came up with a million excuses.
ตอนนี้เราอยู่ ภูมิอะไรครับ
ตอนนี้อยู่อุดรค่ะ
เอ๊เดี๋ยวไปบ้านยายฝนลินครับข้างหน้ามีงานเทศกาลด้วยนะครับ
ค่ะว่ายายฝนลิน
มีแสงสีเสียงด้วยครับ
มันชื่องานประจำปีคุ้มสีเมือง
ว้าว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 
เมือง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 
อุดรธานีโฮมพาแรงและภาพอีกขีด
ยาวไปยาวไป
I thought I thought of every possibility. And I know someday that it'll all turn out. You'll make me work so we can work to work it out.
นี่ค่ะบ้านฝนลินราชา
ร้านน่าจะเลยนะนี่คือบ้านฝนลินนะเสือครับ
ปลางชื่อปลาง
โยโกจัง โอเอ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  เอ น้องนิสายน่ารักจังเลยอยู่ปออะไรครับ
อยู่ชั้นอะไร
ว้าวน่ารักจังเล
ชั้นหนึ่งคือเรียนอยู่ชั้นหนึ่ง
ย ชั้นหนึ่งค่ะ
แต่ปออะไรไม่รู้อยู่ชั้นหนึ่ง
And I promise you, kid, that I'll give so much more than I get. Mm. I just haven't met you yet.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านแหนมเนืองนะคะ อ่า ชื่อร้านว่า วี ที แหนมเนืองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอ่อพวกเรา
มันต้องมีที่มาครับ
พวกเราทั้งหมดก็กำลังจะมากินกันนะคะค่ะ รายการอาหารก็มีดังนี้นะคะ
นี่ครับ
แนะนำทีละจานเลยค่ะ
แนะนำแนะน
อันนี้นะคะที่เห็นอยู่นี่คือหม่อนหอยนะคะ
โอ้โห
อ่า อันนี้เราจะต้องเราจะกินกับ
ต่างจากในคอหมูย่างครับ
อันนี้นะคะ
ขนมเส้นครับ
จีน
ไม่ใช่
ำอันนี้กินกับแหนมเนือง
เอ้ยโทษค่ะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเคเอาใหม่โอเค
สิ่งนี้กินกัน
ต่อไปนะคะคือที่ขาดไม่ได้เลยนะคะแหนมเนืองนะคะค่ะก็จะมีอันนี้นะคะมีอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้นะคะกับแก้มนะคะผักผักผักด้วยนะคะค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะอันนี้คือ
กินอะไร
เอออันนี้ก่อนบั่นแห้วเอ้ยไม่ใช่
บันแบบ
มันแบว
บัตรแบว
บั่นแบวนะคะบั่นแบวโอเคส่วนอันนี้
มันแบว
กายอสด
กยอสด
กายอสดนะคะหรือที่เขาจะเรียกปอเปี๊ยะสดก็ได้
ต่างยังไงกับก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ
ไม่ค่ะไม่เหมือน
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันครับเอ้ยไม่ใช่
ค่ะไม่ต่างกันค่ะค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะเป็นเวลาอันสมควรแล้วนะคะที่เราจะลงมือกิน
เออกินเถอะกินเถอะ
เย้กินเถอะ
Mm-mm-mm. I might have to wait, I'll never give up. I guess it's half timing and the other half's luck. Wherever you are, whenever it's right, you'll come out of nowhere and into my life. And I know that we can be so amazing. And baby, your love is gonna change me. And now I can see every possibility. Mm. And somehow I know that it'll all turn out. And you'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, I'll give so much more than I get. Mm.
แล้วเราก็เราก็มาถึงที่พักที่อุดรนะครับ นี่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของฝนลินนะครับ มีเจ้าหมาเซนต์เบอร์นาร์ดไฮเปอร์ชื่อว่าเจ้าโกโก้ด้วย เป็นบ้านสุดยอดมาก ไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวขึ้นไปเออจริงๆ
ทรงนี่แบบ เด็กอิตาลี
เออบันไดอยู่ด้านหลัง สุดยอด ของใครอ่ะ ดูดาวดีกว่า
โอ้โห
เหมือนบางแก้วที่บ้านเลยคือแบบนี้เลย
I just haven't met you yet. They say all's fair.
Happy birthday to you ตีสอง Birthday to you ความสุขนะครับ
เป็นตอนตีสองก็แบบแอบ
ก็มันไม่ได้ที่สักทีพี่ก็เดินเดินไปเดินเดินมา
พี่พีเจเลยหนุน
ขอบคุณนะครับทริปนี้สนุกมาก
โอ้ยเขาโอเตรียมหมอนมาให้
In love At war, but I won't need to.
น้องกิ๊บกินอะไรครับเนี่ย
ไข่กระทะ
ไข่กระทะทาทาทา
เราต้องกินพร้อมกับอันนี้ด้วยนะคะ
กินอย่างไรครับกินกับเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ขนมปังเวียดนามค่ะ หรือว่า
ข้าวจี่ครับ
เขาข้าวจี่เหรอ
ข้าวจี่ครับ
เหมือนไอ้ก้อนๆเหลืองๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นขนมปังชุบไข่ข้าวจี่แบบอีสานนี่ข้าวจี่แบบ
อืม
เราก็กินแบบฝรั่งเศสนะฮะ
นี่ครับเรากิน ปลาช่องโก
มันร้อนมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆหนองประจักษ์นะครับเห็นคิดถึงสมัยตอนมาค่ายอุดรเหลือเกิน โยโกะไปเที่ยวกันโยโกะ
ปัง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  เจอครับนี่
นี่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ
ครับ
ฝั่งนู้นเป็นเพื่อนบ้านเรานะ
ตอนนี้ทีมตอนนี้สมาชิกเราหายไปคนหนึ่งครับ ก็คือฝนลินกาญจนบุรีตอนนี้เราก็ได้เพิ่มมาคนหนึ่งเขาคือ
น้องแมน
น้องแมนคือใครครับ
น้องแมนคือเพื่อนชาย
เพื่อนชายฝนลิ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 นนั่นเองครับ ส่วนที่มาเป็นไงไปถามฝนลินเอาเองครับวันนี้เราร้านที่ริมโขงครับมีเมนูเด็ดก็คือ
แม่โขงนะครับ
แม่โขง
แม่โขงไม่ใช่
ไม่ใช่
ว่าไปแล้วก็ไม่ใช่
เมนูแรกนะคะ เริ่มกันที่
เอาเงียบ
ซี่โครงแหนมครับ
แหนมซี่โครงซี่โครงกับแหนมนะครับ
ซี่โครงกับแหนม
อ่า ต่อมานะคะ
เป็นมะระกับไข่นะครับ
ต้มยำกุ้งค่ะ
อ้าว
ถูกแล้ว ต้มยำกุ้ง
แล้วก็ส้มตำนะคะ
เอ้ย
ฮะกุ้งแม่น้ำ
สิ่งนี้ตำนะครับ
ส้มตำปูนะคะ
ตำปูปู
ตำปู
ใส่พริกสองเม็ด
นี่ครับข้าวหนึ่งโถ
ข้าวหนึ่งโถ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 ครับ
สวยนะฮะ
นะครับสั่งมาอย่างละสองชุดอันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับส้มตำ
น้ำเขียวนะครับ
มีตำไทย
น้ำเขียว
เป๊ปซี่กับน้ำแข็ง อันนั้นน้ำเปล่ากับน้ำแข็ง
ครับผม
นี่จานก็ชอบ
And I know that we can be so amazing, and being in your life is gonna change me. And now I can see every single possibility. Mm. And someday I know it'll all turn out, and I'll work to work it out. Promise you, kid, I'll give more than I get, than I get, than I get, than I get. Oh, you know it'll all turn out, and you'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, to give so much more than I get. Yeah, I just haven't met you yet.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้อยู่บนชิงช้าสวรรค์นะครับที่งานเมืองอุดรนะครับผมอยู่กับน้องกินของเรา
ค่ะ บรรยากาศค่ะบรรยากาศ
โอ้ สวยมากครับวิวข้างบนนี้สวยมากพระจันทร์เต็มดวงด้วยอากาศก็หนาว
โน่นค่ะพระจันทร์เต็มดวง
แล้วก็ เราไม่ได้ก็สองคู่นะครับผมแล้ว
อ่า
อยู่ไหนวะ
คู่นึงอยู่ไหนคะ
นั่นสิอยู่ไหนวะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชิงช้าสวรรค์นะคะ มองไปจากมุมล่างนะคะ จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้นั่งชิงช้าสวรรค์ค่ะ เฮ้ยทำไมมันหยุดอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเขาล้างคน
เฮ้ย
I just haven't met you yet. Oh, I promise you can to give so much more than I get. I just haven't met you yet. So yeah, I just haven't met you yet.